กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มาพี่น้อง มากินตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง กำลังเซาะพี่น้องเอ้ย
สบายดี สวัสดีนะคะทุกคน
ตำบักหุ่งกับบักหุ่งดอนพี่น้อง บ่เคยเห็น
มะฮุงดอน มะฮุงเหลืองเหรอวะ
มะฮุงเหลืองบ่
จ้า อันนี้เขาเรียกมะฮุงเหลืองค่ะ
มะละกอเหลือง
เขาจะว่าอะไรมะฮุงเหลือง มะละกอค่ะ ที่บ่าวเบนขอเพิ่นมาเลยพี่น้อง ป้าลุงทุกท่าน
เสียแต่บ่มีอันกิน
มันบ่
ยื้อบ่ถึงมื้อนี้นะ หมากกระถินกำลังงาม
โอ้ มาเด้อเจ้าหน้าเด้อ
ยื้อบ่ถึง
จนมันตก บุญแต่บ่ตกกันระเบียงอยู่ศูนย์รถ
ตายเนาะนั่น
ตายอย่างน้อยกินมาฝากลูกฝากเมียพี่น้องเอ้ย ของมัก
ล้างก่อนนะจ๊ะ ขอล้างก่อนนะคะทุกคน ล้างก่อนรำ
อันนั้นเลย
หน่อไม้บอน
โอ้ย หลานน้อยก็นอนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาด <laughs> กินนมนอนพี่น้อง คนฮู้พี่น้อง บ่ไห้บ่โสปานใดพี่น้อง จักแล้วบัดอยากเห็นหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็เห็นหุ่งก็ไห้ก็มีพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้บ่ไห้รบกวนชาวบ้านเขาพี่น้องเอ้ย นอนเซย กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนพี่น้อง กินนมแล้วก็นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานชายน้อย พ่อบ่อยากให้เมือบ้านพี่น้อง พ่ออยากเลี้ยงอยู่กรุงเทพฯ
หาพอได้แต่กินใช่ปะ เงินกูยังบ่เหลือค่ะ คืออะไรอะ <laughs> เราจะสื่อถึงอะไร สับมะละกอนะจ๊ะทุกคน ไว้ ล้างเลยได้นี่ได้
หากินยากเติบเด้ มะละกอเหลือง คนบ่มีบุญอีหลีบ่ได้กินเด้
บ้านเฮาบ่มี
น่ะ
เดี๋ยวก็เวอร์ไป
อีหลี บ่มีบุญบ่ได้กินดอก เอา ไผเคยได้กินเม้นมาเลยพี่น้อง เม้นมาบอกบ่าวเบนเลยว่าไผเนี่ยได้กิน บ่าวเบนสิได้ฮู้พี่น้องเอ้ย
ที่จริงมันแข็งๆ เลยเนาะ
แม่น
มันบ่ได้แบบ มันบ่ได้ สอรี่จ้ะ
เลย
มันตกออกจากจาน
เดี๋ยวได้หน่อได้แนวมาอยู่ หมากบุงสี หมากหุ่งสีม่วงก็มี
แต่บ่มีในเนาะ ตัวนี้เนาะ
สีอิฐก็มี
อุ้ย นี่เป็นตาตำแซ่บอยู่บ่เลย
น่าก็สิแซ่บแต่ว่า
วันนี้เราจะตำส้มตำแล้วก็ปิ้งซี้นแห้งจ้า หรือเนื้อย่างนะจ๊ะ คือน้อง
มันมีในมัน
น้องกำลังย่างอยู่ หน้าตาซี้นแห้งเราจะเป็นยังไง ออกมายังไง
ไผก็มัก เจ้าบ่มัก
ใช่แล้ว ใส่แค่
ปิ้งซี้นพี่น้องเอ้ย
ซี้นแห้งพี่น้อง ปิ้งซี้นแดดเดียว กินแลง
ปิ้งแดดเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนก็อยากตกพี่น้องเอ้ย ผู้
เว้นฝนตกแฮง
เป็นแสงแม่ๆ แม่ๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ฮีดต่ำออกมาเรียบร้อย <laughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
มะละกอกันนะคะ
เออ บักหุ่งเหิมพี่น้องมื้อนี้ ตำอย่าเผ็ดมั้ง อย่าเผ็ดหลายเด้อ
อะไรคือเหิม
บักหุ่งเหิม
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ
ภาษาไทยบ่ เขาเอิ้นบักหุ่งใกล้จะสุก
มะฮุ่งเหิม
มะฮุ่งเหิม
พูดไม่เป็น
เออ ที่บ่จักภาษากรุงเทพฯ เอิ้นมะฮุ่งเหิมนี่พี่น้อง
เนาะ
บ่ฮู้อีหลีพี่น้องเอ้ย
จริงๆ อันนี้แบบ
ความเป็นความจริงเลย
ใช่ ไม่ใช่แบบล้อเลียนหรืออะไรนะคะ คือแบบเราไม่รู้จริงๆแต่ภาษาบ้านเฮาคือมะฮุ่งเหิม
แม่น แม่น
แต่ว่าภาษาไทยน่าจะมะฮุ่งยังไงวะ มันแก่ตัวหรือยังไง
ไม่ ข้อยว่า 100 ส่วน 100 เลย มะละกอใกล้จะสุก น่าจะประมาณนั้น
เอากระดาษทิชชู่ห่อไว้ เพื่อความถูกหลักอนามัย ปะทุ
ตอนนั้นบอยกับบอยจอย ซื้อมาเล่น
ซื้อมาเล่นหน่อยค่ะ
ไผบอย
จอย
บ่จอย
เคย
จอยนะ
อะไรนะ
เคย
มาเล่น
มีได
แม่ว่าลืมอะนะ
บ่ได้เคยมีแต่ตะแกนเจ้าเลยไปซื้อมามักอันนั้นน่ะ ซื้อมาอึ
ซื้อมาอึหน่อยค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง สิเล่าให้ฟัง แบบมากรุงเทพฯ ใหม่เนาะ ไปซื้อมาอึหน่อยค่ะ ว่าซั่น ฮะ อะไรคือมะอึคะ ว่าซั่น แบบแม่ค้าเนาะพี่น้องเนาะ อะไรคือมะอึคะ อ๋อ อันเนี้ยค่ะ ว่าซั่น ก็เลยเขาบอก อ๋อ ฟักทอง ก็เลยว่า หัวเราะตัวเองนี่แบบ ก็คนบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ อันบ้านนั้นภาษาลาวเขาฮ้องมะอึไง
โอ้ย ภาษาอีสาน
ภาษาไทยก็ฟักทองเนาะ
มะอึ
หน่อยกับ
ไปซื้อ
บาทไปแล้ว ซื้อมะอึหน่อยค่ะ เขาก็ชอบอะไรวะ อะไรคือมะอึคะ อะไรคะ ก็เลยชี้บอกว่าอันนี้ค่ะ อ๋อ ฟักทองค่ะ น้องเขาเรียกฟักทอง ว่าซั่น
จดจำไว้เขาบอก
คล้ายๆ แบบทุกคนน่ะ มีเรื่องเล่าให้ฟังหมด ไผก็บ่ฮู้เนาะ อีหลี อันนี้แบบบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้ จริงๆ เวลาไปกินโน่นกินนี่ก็บ่เคยอายเด้พี่น้อง ที่แบบ
เขา
เฮาบ่ได้ว่า
ข้อยเจ็บท้องเด้ เขาละตั๋วข้อย
อะไร
เขาอำข้อยเล่นเด้ว่า ถ้าหมอถาม ถ้ามึงถามมึงเว้าเด้อ ถ้าเห็นหมอผมก็ดีใจแล้ว ว่าให้เห็นหน้าหมอผมก็หายดีแล้ว มึงว่าเด้อ คันบ่ว่าคนไทยเขาฮ้ายมันผิดกฎว่าซั่น มันแม่นบ่ แม่นว่ะ ตอนอายุ 20 ปี 21 ปีเลยพี่น้องเอ้ย เข้าโรงหมออยู่รัชดา แต่ก่อนทำงานอยู่รัชดา หมอเขามาเด้พี่น้อง นอนใส่สโลมอยู่ อาการเป็นไงบ้างคะ เขาว่า ผมก็ตอบเลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าคุณหมอผมก็ดีใจ ดีขึ้นแล้วครับว่ะ หายดีแล้วครับว่ะ หมอหัวยุ่มๆ อยู่
คือแบบไม่รู้ความหมายใช่ไหม คือแบบ <laughs> คนอื่นเขาพูดแบบ เออ พูดอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนใช่ไหม
ความจริงแล้วบ่จักเนาะ เขามา
คล้ายๆ แบบคนซื่อนะ คือไม่รู้แล้วก็พูดไป รอดูตอนตำนะจ๊ะทุกคน ว่าหน้าตามันจะออกมาแบบไหน
เอามาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้า ว้าว พี่เบนน่ากินมาก
ยังใส่แจ่ว
หอม
ยอดจ้า มาค่ะ มาค่ะทุกคน อาจจะไม่
มาเด้อ แต่งตัวจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ
มาลูก เอาไว้ มาแม่
มาเอ้ย ขันหัวด้วยลูก
มา มา มา
ขออนุญาตแบบนั่งสุภาพนะคะ นั่งสุภาพมาก ข้าวเรา
สบายดีพี่น้อง ข้าวแลงกันหมดทุกผู้ทุกคน
อยู่ง่ายกินง่ายคือเก่า
เอฟซีบ่าวเบนมากินข้าวนำกันเด้อ
แต่ห่อข้าวนี่
หอม หอมมาก
หอม
หอมมาก เอาเสื้อขยะ
โอ้ย หิวแล้ว บ่ไหว หิวแล้ว
มาจ้ะทุกคน
เด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ฝั่งไทยของเรา
เราเป็นผู้หญิงยิงเรือต้องกินคำเล็ก
สบายลูก
ๆ กินไป มาจ้ะทุกคน ยั่วๆ ค่ะ อร่อย
คือร้านขายตำหุ่งใช่ไหม
แซ่บอีหลี ชิ้นแห้ง เนื้อย่างจะอร่อย นัว อีหลี ตำบักหุ่งบ่แซ่บแซ่บ แซ่บมาก
ข้าวด้วยกัน
ลงลุย ลงลุย ลงลุย
อุ้ย บ่าวเบน บ่าวเบนมาดูคำนี้โอ้โอ้เลย มา คืออร่อย อร่อยมาก
ตำมะกอกแซ่บแล้ว
ตำใส่มะกอกแซ่บ อร่อยมาก กินแห้งอะแซ่บแซ่บ ไม่ได้โม้ อร่อยจริง ดูก็รู้จ้ะ
หุ่งมันเพิ่มเนาะ
มันแซ่บอยู่แล้ว บักหุ่งนี่ยังบ่
กินปลานึ่งสิจ๊ะ ใส่มือจ้ะ มันจะแซ่บ
เออ
กินข้าวเลยลูก
แม่กินข้าวก่อนลูก แต่ผมดูระเบิดลายได้
อร่อย
ข้าวเผาอยู่นี่
อร่อยจริง
ข้าวเหนียวห่อ 10 บาท ห่อใหญ่ๆ เลยจ้ะ สองกำปั้นนู่นนะ
อร่อยจริงไม่ได้โม้
มาเด้อจ้า ทุกคน ลืมฮ้องบ่ได้ลืม ชิ้นแห้งนี่ก็ทำเอง เฮ็ดเอง
ลวกกินเป็นหมูว่าคากินหมูนะ แล้วกินหมูนะ มันบ่หอมคือเนาะ เนื้อแห้งมันทำเนาะ โอ้โห กลิ่นหอมคือหยัง
มันธรรมชาติ
เวลากินอยู่บ้านจ่ายปลาลูก
บ้านเฮาข้างเดิมเหรอ มีร้อยเด้ กินเองมา
รักกินบ่
เคย
เว้าเรื่องอัน แม่ลูกอ่อน กินคาร่ำบ่คาร่ำพี่น้องทางบ้าน ต้นเด็กยามแกงเห็ด อยากไปส่องอัน ส่องหม้อเห็ดสิกินบ่เนาะ
เออ เพราะว่า
สิซิมบ่เนาะ จักตอนจังได๋ก็บ่กล้าซิม ย้าน
เห็ดออกเฮิงเลยเด้เจ้านะ ข่อยสิบ่ได้เฮิง ข่อยออกจากไทยบ่ได้เฮิง ข่อยมาให้มาแกงกิน
<laughs>
ข่อยเลยบอกว่ากินโลด ขนาดได้ที่ว่าได้กินคิวๆ แล้วบ่กินแล้วว่าคันหอมแล้วกินโลด
ก็หอมเบิด เอาแต่หอมๆ แล้วนั่งอยู่ในหม้อกำ
กินหอม หอม
อัน เอาแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้นะ
ออกจากอันเตียงหม่องนั่ง ลงมานั่งซ่อมมันก็จะอื่นลอยไปนำ
คนไทยหอมแล้วเนาะ
ครับ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ
เขาก็ไปแกงอยู่นอกแล้ว แกงหน่อไม้อัน หอไผ่นี่เด้ ใส่ผัก
หอม
กินข้าวแลงพี่น้อง เลิกงานมาเลย สิมาห้องน้องน้ำบ่ทันอาบน้ำดอกพี่น้อง ยังโตมอมแมมอยู่
อะไรจะอาบน้ำ
บ่
แห้ง
เข้ามาครับ
จี่ข้าวจี่ให้เมียป้าบอย ป้าบอยมาจี่ข้าวจี่ให้เมียสองอัน เบิดสองอัน สองห่อ
บ่ทาไข่นะ
จี่ใส่เกลือแล้วก็แซ่บ อร่อย เห็นไหม
แซ่บตำหุ่งดีมัน แซ่บน้ำมะกอก
แซ่บ คนตำเลยแซ่บ
ตำแซ่บๆ เลย
เป็นหาคนตำบ่ตำ เป็นหาคนตำบ่ตำ
ปลานิลตัวเดียวนี่ก็บ่ค่อยเน้นอาหารปานใด <laughs> ตำบักหุ่งมันสิเบิดอ่ะ อยู่กับคนลาว ส้มตำ แอะๆ อยู่ หลานน้อย
ที่สะพาน
บ่ขี้ไห้ขี้เนาะ บ่ขี้ไห้ขี้ฮ้องขี้เนาะ
พ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณทุกทุกท่านนะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆ กำลังใจพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวเบนทุกคลิปเนาะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านจงอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง โชคดีปีใหม่ ร่ำรวย เบิดสุขทุกคนนะพี่น้องเนาะ
ได้โบนัสหลายๆ เด้อ
แม่น อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง